สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ วันนี้นะคะทิพย์ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ พบกันวันนี้ในหัวข้อเรื่อง สิบ สาเหตุที่คนคุยหายไปโดยไม่บอกลา เพื่อนๆอาจจะเคยเจอกับเหตุการณ์ที่ว่า คุยกันกับใครคนหนึ่งอยู่ดีๆนะคะ กำลังเริ่มที่จะศึกษาเรียนรู้กันละ ทำความรู้จักกันละ แต่ว่าอยู่ดีๆ เขาหรือเธอนะคะ กลับหายไปดื้อๆ เงียบหายไปดื้อๆ ไม่บอกเหตุผล ไม่มีแม้แต่คำลาสักคำนะคะ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาเป็นอะไร มันคืออะไรเหรอ ทำไมอยู่ดีเขาถึงเงียบไป เขามีเหตุผลอะไรนะ ทำไมเขาไม่บอกเรานะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ไม่ได้คำตอบ ไม่รู้เลยว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เขาหรือเธอนั้นเงียบหายไปนะคะ วันนี้ทิพย์ก็เลยมีข้อสันนิษฐานนะคะ ซึ่งสามารถสันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาหรือเธอคนนั้นเงียบหายไป ไม่คุยต่อกับคุณ ไม่ไปต่อกับคุณนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ในหัวข้อแรกค่ะ เขาอาจจะลองใจคุณค่ะ บางครั้งเมื่อคุยไปสักระยะหนึ่งนะคะ เขาอาจจะต้องการที่จะรู้ความรู้สึกของคุณบ้าง ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา เขาก็เลยลองใจคุณด้วยการเงียบหายไป และถ้าคุณไม่ทัก ไม่ถาม ไม่ส่งข้อความหาเขา หรือเงียบไปเลย เขาก็จะเงียบกลับมาเช่นกันนะคะ เพราะเขาอาจจะคิดว่าการที่คุณไม่ทักไม่ถาม ไม่ตามเขาเลยอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขานะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่สองค่ะ เขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่ เขาอาจจะพยายามคุยแล้วก็พยายามปรับจูนอะไรหลายๆอย่างให้ตรงกัน ทัศนคติอะไรต่างๆมันอาจจะแตกต่างกันมาก แต่เขาไม่กล้าที่จะบอกกับคุณตรงๆค่ะ เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบไปโดยไม่บอกเหตุผลอะไรกับคุณเลยนะคะ หัวข้อต่อไปค่ะ หัวข้อที่สามค่ะ เขารู้สึกว่าตัวคุณไม่ชัดเจนค่ะ คุยไปเขาเริ่มรู้สึกเหมือนคุณมีคนคุยหลายคน คุยไปสักระยะหนึ่ง ก็ยังรู้สึกแบบเดิมอยู่ว่าคุณเองเป็นฝ่ายที่ไม่ชัดเจน แล้วคุณก็มีท่าทีว่าไม่ได้ให้ความหวังอะไรกับเขาเลย เขาก็เลยต้องถอยค่ะ เลือกวิธีการถอยไปแบบเงียบๆ ไม่บอกเหตุผลอะไรกับคุณนะคะ หัวข้อต่อไปค่ะ หัวข้อที่สี่ค่ะ เขา อาจจะกลับไป คบกับคนเก่าของเขาค่ะ ก่อนหน้าที่เขาจะมาคุยกับคุณ บางทีเขาอาจจะมีปัญหา อาจจะเลิกรากันไปกับคนเก่าของเขากับแฟนเก่าของเขานะคะ แต่พอมาคุยคุณได้ระยะหนึ่ง เขากับแฟนเขาเกิดเคลียร์กันได้ แก้ไขปัญหาหรือตกลงกันได้ เขาก็เลยตัดสินใจกลับไปคุยกับคนเก่า และเขาก็ไม่กล้าจะบอกเหตุผลนี้กับคุณ เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบหายไป หัวข้อต่อไปหัวข้อที่ห้าค่ะ เขาอาจจะ หมดความสนใจในตัวคุณ เขาเลือกที่จะไปคุยกับคนใหม่ค่ะ หรือเขามีเป้าหมายใหม่ เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบกับคุณ ไม่บอกเหตุผลอะไรกับคุณ และก็ไม่กล้าที่จะพูดเหตุผลนั้นกับคุณนะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่หกค่ะ เขา อาจจะมีแฟนอยู่แล้วนะ ระหว่างที่เขาคุยกับคุณ เขาแอบคุยกับคุณ แล้วปรากฏว่าวันดีคืนดีแฟนเขาจับได้นะคะ เขาจะเป็นต้องเคลียร์คุณค่ะ เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบหายจากคุณไปโดยที่ไม่บอกเหตุผลอะไรนะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่เจ็ดค่ะ ระหว่างที่เขาคุยกับคุณ เขาอาจจะมีตัวเลือกอยู่หลายๆคน และ เมื่อคุยได้ระยะหนึ่งแล้ว เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาควรจะตัดสินใจเลือกได้แล้ว เขาตัดสินใจเลือกใครคนหนึ่งขึ้นมาและตัดสินใจที่จะ จริงจัง อาจจะถึงขั้นไปแต่งงาน เขาก็เลยไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาพูดกับคุณ เขาก็กลัวไง กลัวว่าเดี๋ยว จะเจอคุณตัดพ้อต่อว่า คุณจะเสียใจต้องมาเจอภาพคุณที่ร้องห่มร้องไห้อะไรนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบหายไปเลยโดยที่ไม่บอกเหตุผลอะไรกับคุณนะคะ หัวข้อต่อไปค่ะ หัวข้อที่แปดค่ะ เขารู้สึกว่าตัวเขาเอง ไม่คู่ควรกับคุณ เขารู้สึกว่า คุณควรที่จะไปเจอคนอื่นที่ดีกว่าเขา เหตุผลนี้มีนะคะ มีคนที่เคยคิดแล้วก็รู้สึกแบบนี้จริงๆนะคะ เหตุผลนี้ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาไม่คู่ควร เขาก็เลยเลือกที่จะถอยแล้วก็หลีกทางให้คุณเจอกับคนอื่นที่ดีกว่าตัวเขานะคะ หัวข้อต่อไปค่ะ หัวข้อที่เก้ อาจจะเจ็บปวดนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันมีอยู่จริง ตั้งแต่แรกเลยเขาไม่เคยคิดที่จะ มาจริงจังอะไรกับคุณ เขาอาจจะแค่มาคุยเล่นๆ คุยสนุกๆนะคะ เป็นเพื่อนคุยคุยกันไปเรื่อยๆ พอถึงเวลาหนึ่งเขาก็ ไป เงียบหายไปดื้อๆเลย เพราะว่าเขาไม่ได้คิดที่จะจริงจังตั้งแต่ทีแรกนะคะ แค่สนุกสนุก พอจะไปก็ไปเลย แล้วก็ไม่กล้าบอกเหตุผลอะไรกับคุณ ปล่อยให้คุณ งงอยู่คนเดียวว่า เอ๊ะ ฉันผิดอะไรเหรอ ในความจริงแล้วคุณไม่ได้ผิดอะไรนะคะ คือเขาไม่ได้คิดจริงจังตั้งแต่แรกแล้วนะคะ แล้วพอจะไปก็ไม่มีผลอะไรก็เงียบหายไปเลยนะคะ และสาเหตุสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบ เขาอาจจะเสียชีวิตแบบกระทันหันนะคะ หรือไม่เขาอาจจะเจ็บป่วยมาก่อนแล้วเขาไม่ได้เล่าให้คุณฟังนะคะ แล้วเขาก็เสียชีวิตไป ผ่านไปสักระยะหนึ่งคุณถึงมาได้ข่าวคราวว่าเขาเสียชีวิตเป็นอะไรที่น่าเศร้านะคะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ สิบ สาเหตุที่คนคุยหายไปโดยไม่ได้บอกลา ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่บางครั้งอาจจะรู้สึกสงสัย คิดอยู่ในใจอยากรู้ว่าทำไมนะคะ แต่จริงๆแล้วนะในความคิดของทิพย์นะ ไม่ว่าเขาจะหายไปด้วยสาเหตุอะไรนะคะ แต่เจตนาจริงๆของเขาแล้วก็คือเขา ไม่ได้ต้องการที่จะคุยกับเราต่อนะคะ หรือว่าบางครั้งอาจจะมีเหตุจำเป็นอะไรที่เขา ต้อง เงียบแล้วก็ตัดสินใจเงียบไปนะคะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะ รู้สึกนอยเนาะ รู้สึกโอ๊ย เสียเซลล์ว่าเอ้ยคุยกันอยู่ดีๆทำไมไปแล้วไม่บอกลา เราเองก็ต้องทำใจแล้วก็ยอมรับความจริงนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ค่ะก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพให้แข็งแรงให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิดนะคะออกจากบ้านทุกครั้งต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะล้างมือบ่อยๆค่ะใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือแล้วก็บริเวณต่างๆที่เราสัมผัสเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นด้วยเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างค่ะวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย